พี่นันครับ สัมภาษณ์งานไม่ตรงปก รับมาแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดทำไงดีครับ
โอ้โห ไอ้นี้จริงๆแล้วตรงช่วงป่านโปรเนี่ยเราต้องเริ่มกลับมาวิเคราะห์เลยเนาะ หลายคนเนี่ยเวลาที่เข้ามาทำงานตอนที่สัมภาษณ์งานอันนู้นทำได้อันนู้นทำได้อันนี้ทำได้ แต่สุดท้ายพอเข้ามามันไม่ได้อย่างที่คิดเนี่ยตรงนี้ต้องทำยังไงไอเนี้ยพี่นันจะพูดถึงเรื่องตั้งแต่แรกเลย คือกระบวนการในการสัมภาษณ์ กระบวนการในการสอบว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่นันอยากบอกคือก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะให้เขาลองทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าพี่นันรับทีม production เข้ามา แล้วบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้ผลงานประมาณนี้คุณทำได้ไหม อาจจะให้เขาทำเป็นแบบ testimonial เล็กๆ ให้เราดูก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าในส่วนของด้าน skill หรือด้านทักษะเนี่ยเขาสามารถทำได้ไหมเนาะตรงส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ เพราะถ้าเราเข้มข้นหรือเราเข้มงวดในการที่จะคุยแล้วก็สื่อสารกับเขาตรงนั้นเนี่ยตอนที่เรารับเข้ามาทำงานเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้เนาะซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นบริษัท เอส เอ็ม อี ทำไมพี่นันถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าบริษัท เอส เอ็ม อี เนี่ยมันไม่สามารถที่จะรับคนแบบเยอะๆมหาศาลแบบ ยี่สิบสามสิบ คนได้ หรือว่า ห้าสิบ คนได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรารับคนเข้ามาคนคนนั้นต้องสามารถทำงานได้ตรงปก นั่นคือส่วนเกี่ยวเรื่องด้านทักษะ อีกด้านหนึ่งคือเรื่องนิสัย ตรงนี้เราเองอาจจะต้องกลับมาดูเหมือนกันเนาะว่านิสัยของเขาเนี่ยมัน match กับคนที่อยู่ในองค์กรหรือเปล่า บางคนเข้ามาแล้วก็ stand alone รู้สึกโดดเดี่ยวอีกสักพักก็จะออกไปอีก ตรงนี้มันก็จะทำให้เรามีค่าใช้จ่ายในการรับคนเข้ามาเยอะๆๆๆๆเราก็ทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่เป็นผู้บริหารทุกท่านนะครับ เวลารับคนต้อง ชัดเจนแล้วก็เข้มข้นในช่วงแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะสบายครับ